ตอนนี้ทาง Star Wars Vision ครับได้มีการปล่อยโปสเตอร์ใหม่ล่าสุดออกมาให้เราได้ดูกันแล้วในตอนนี้นะฮะหนังตะลุง Hot News เป็นข่าวจากทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มหนึ่งครับนั่นก็คือทาง Disney Plus Hotstar Thailand นั่นเองครับเมื่อเร็วๆนี้นะฮะทางแพลตฟอร์มของ Disney Plus เนี่ยได้มีการปล่อยปล่อยตัวอย่างซีรีส์เรื่องใหม่ของทาง Disney Plus ให้เราได้ดูกันนั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Star Wars Vision ครับ Star Wars Vision นะฮะเป็นหนึ่งเรื่องครับที่อยู่บนจักรวาลอันไกลโพ้นจักรวาลของ Star Wars ครับแต่ว่า Star Wars Vision เนี่ยจะทำออกมาในรูปแบบของ Animation ทรี ดี Animation ครับซึ่งลักษณะการ animate แล้วก็วิธีการเล่าเรื่องเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับสไตล์ของสตูดิโอทำแอนิเมชันของทางญี่ปุ่นเลยปกติแล้วนะถ้าเป็น Star Wars เนี่ยเมื่อทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันออกมาจะเป็นลักษณะการการทำแบบสตูดิโอของทางฝั่งอเมริกาแต่ว่าใน Star Wars Vision ครับมีเรื่องราวที่คล้ายๆนะคล้ายๆจะคาบเกี่ยวกับทางสตูดิโอของทางญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะตอนนี้ทาง Star Wars Vision ครับได้มีการปล่อยโปสเตอร์ใหม่ล่าสุดออกมาให้เราได้ดูกันแล้วในตอนนี้นะฮะซึ่งเป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับภาพยนตร์ไม่ใช่ภาพยนตร์ในซีรีส์เรื่อง Star Wars Vision นี่แหละฮะซึ่งเป็นโปสเตอร์ที่ออกมาเป็นสีขาวนะปกติแล้ว Star Wars เนี่ยพื้นหลังจะเป็นสีดำเนาะสีดำเป็นจักรวาลใช่ไหมครับแต่ว่า Star Wars Vision อันนี้นะฮะได้เป็นพื้นสีขาวครับเป็นพื้นสีขาวมาเลยนะฮะแล้วก็มีรูปเหล่าตัวละครที่จะปรากฏใน Star Wars Vision ในซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับซึ่งทาง Star Wars Vision เนี่ยมีการวางแผนว่าจะมีการฉายออกมาทั้งหมด เก้า ตอนนะฮะโดยสร้างจากเจ็ดสตูดิโอชั้นเทพของญี่ปุ่นเลยนะฮะยังไงใครที่เป็นแฟนๆ Star Wars เนี่ยรอรับชมได้เลยครับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้อีก สอง สัปดาห์ข้างหน้านั่นเองนะฮะผมคนหนึ่งครับที่เป็นคนที่รอดู Star Wars อย่างแน่นอนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel